ไม่ถนัดเลย
เงานี่ก็จับรวมๆกันพี่น้อง
ยานหาดอยู่ดอกนี้
โอ๊ด เบิ่งโกนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้สาวภูไทมาเก็บผักนะคะ
มาหาหน่อไม้หุนพร้อมเนาะ
แม่น มาเลาะเบิ่งหน่อไม้หุนแล้วก็เก็บผักบ้าบนหรือผักลิ้นแลนนะคะ หลายพื้นที่ก็ฮ้องมีคือกันเนาะ แต่ว่าเป็นผักที่แซ่บ
เอาไปแกงใส่กันเนาะ
แม่น แกงใส่หน่อไม้แซ่บนะคะ ลวกจิ้มน้ำพริกก็แซ่บกัน แต่เป็นแบบนี้นะ นี่ รอบสองของปีนี้นะคะ ที่สาวภูไทมาหา แต่กะแถวนี้ก็มีคนเก็บไปแล้ว แต่เฮากะสิเลาะไปเรื่อยๆก่อนอยู่ ไป
นี่ ทุกคน นี่ น้อยๆนี่
มาทางไหนบุ
สิบ่ได้จะแกงอยู่บ่
แหนงน้อยๆนี่เนาะ
เงานี่ยังอยู่
เพิ่นไม่เห็น
นี่ครับ
เพิ่นเสากระโปรง
นี่เงาเพิ่น
หลายๆคนก็อาจจะมองข้ามไปนะคะ เพราะว่าคิดว่ากินไม่ได้เนาะ
แม่น
แต่หลายคนก็เคยกิน แต่สาวภูไทยังไม่เคยกินดิบนะคะ อันนี้
อู้ ใหญ่อยู่สันยอดเพิ่นฟัง
เด็ดเอาอ่อนๆไปเลย
ยอดใหญ่แท้
เงานี้สงสัยเพิ่นไม่เห็น
อู้ ยังอยู่พี่ นี่ครับ ยอดนี่ อ่ะ ยอดนะ
โอ้ย รสชาติของเพิ่นก็จะคล้ายกับยอดฟักข้าว ขมนิดๆนะคะ แต่ก็แซ่บ
งามแท้
ป่านี้ก็เป็นดอกกระเจียวเนาะ
โอ้ย มาเบิ่งตรงนี้ครับ
สามดอกเลย
สี่ผู้ใด
สี่บ่
แม่น นี่ นี่
โอ้ นี่ก็แม่น เป็นเงาเดียวกันหมดเลย ดอกน้อยนี่ได้บ่ฮึ ได้อยู่ผู้ดอกหนึ่งผู้ ตูมเขา
แกงปนกันเลยครับมื้อนี้
สองหรือสาม
สาม
โอ้ย ยานหาดอยู่ดอกนี้ โอ้ ได้อยู่
ดึงเอาขามันเลยครับ มาขุดเอาเพิ่นสิถืกหัวเพิ่นเนาะ
แม่น โอ้ย น้อยเลย
ยอดใหญ่เด้อวาง เครือนั่นแหละ เออ
เครือกอย โอ้ย ยอดใหญ่ขนาดเลย
นี่เหง้าเพิ่น นี่เหง้านี่
กลมกลืนขนาด
ยังบ่ทันยาว
พระพุทธย่างกายนะคะเมื่อกี้
โอ้ย บ่เห็น
ใส่อีกอะ กำลังถมอันนี้เนาะ
อยู่ใต้โคน
เพิ่นไม่เห็นเนาะ แหน่งน้อยๆ นะคะ โอ้ นี่ขาวเลย โอ้ย
แหนงน้อยๆ ใบแล้วแล้วได้การอยู่เด้ เนาะ นอนนี่ แหนงเพิ่นนั่น
เป็นตาแพงค่ะ
โอ้ แหนงใหญ่แท้ เบิ่ง พู้นน่ะ โอ้ เงานี่ อ้าว แหนงใหญ่
โอ้ ก็แหนงใหญ่แท้
ใหญ่แล้วเนาะ
ขนาดเลย
ใหญ่ครับ อู้ ยังมีอีกดอกหนึ่ง
สอง สองดอกได้
โอ้ อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งเห็นไหม
เห็นอยู่ ปาด แล้วดึงได้อยู่บ่นี่
โอ้ เอาทุกอย่างครับ พ้อผักหวาน มันอยู่กลางดง
โอ้อ่อนขนาดเลย
เบิ่งนี่ครับพี่น้อง ยอดหยังน้ออันนี้ เห็นเพิ่นเก็บอยู่ดอกหว่าแต่เราบ่เคยกินเบิ่งยอดอันนี้กำลังขึ้นบักใหญ่หนึ่งป๊าดสอนแฮง
นี่แม่นกลายมาหลายแล้วบ่ฮู้
ถ้าไม่เห็นทางนี้หาก็เห็นพี่น้องย่างไกลเติบนี่
นี่ โอ้นี่เห็นบ่นี่
เออโอ้ยเห็นสองเงาแล้วทางหลังอะเงาบักใหญ่นึงครับ
หลังจากตามหามา
หามาโดน
แต่โดนตืบ
โอ้ไปเบิ่งกัน
ระวังเงาที่ขีดปะ
โอ้อยู่ข้างกงไม้น่ะก็มีเงาน้อยน่ะ
มีแม่มดอีกเดี๋ยวนี้
นี่ เงาโอ้หลายเงาอยู่ครับ
ข้างนอกเลยคือแลนมีเดียวกับเป็นอะไร
โอ้ยเงาหลังกันแหละไปเบิ่งเงาหลังนะแต่ว่ารวมๆใส่กันลองเบิ่งสิได้จักยอด นี่
นี่นี่
นี่นี่ครับโอ้ยหลายยอดเด้อเบิ่ง
ใครอยู่แต่คนไม่ทันได้เฮามา
เงานี่นะ
ไม่ทันเลย
ฮาดเงานี่เป็น10
10ยอด
แม่น มื้อนี้ได้หลายอย่างครับ ได้ทั้งยอดอันนี้แล้วก็ได้หน่อไม้ได้
ดอกกระเจียวผักหวาน
ผักหวานเพราะแบบว่าแกงร่วมกันนี่อะไรลืมแล้ววะ
อะไร
นี่เงานี่ครับ นี่เงาเพิ่น
มันจะเป็นปุ้งขึ้นมาเลยนะคะ
แม่น
เงาหนึ่ง
นี่ เดี๋ยวจับรวมๆกันให้เบิ่งก่อนเงานี่ก็จับรวมๆกันพี่น้อง ยอดเพิ่นบ่ซ้ำกันเนาะ มันบ่ยาวส่ำกัน มันเลยจับรวมกันแบบว่ายากอยู่พี่น้องเอ้ย นี่
นี่เอาเลย
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก็กินได้หลายมื้ออยู่ได้เนาะ
แม่น ก็จะมีอยู่แถวๆ นี้ละหลาย นี่ยอดอันนี้
ที่เลย โอ้ นี่ นี่ นี่
ยอด ไปเอ็ดเสลอกินอันนี้
จัก
เอาไปทำยังไง
มันแม่นนั่นยอดที่เขาเก็บไปกินอยู่บ่
แม่นอยู่มั้ง นี่สุกเลย
เนาะ
ไปแกงใส่หน่อไม้คือกันนี่บ่ หรือจั่งใด
เออ ประมาณนั้นล่ะ เป็นตาแซ่บอยู่ ถ้ามันกินได้
เนาะ ยอดเพิ่นใหญ่เพิ่นอวบเนาะ
ยอดฝั่งทางนี้นะหลาย กำลังพอดี
ว้าย ที่ข้างนี้ก็มี
แม่นบ่
แม่น
ฮอด
ที่ได้ไปเอาพริกแต่บ่ละ เฮาได้เอาพริกมาอยู่
เอาพร้าดิ
ฮะ
พร้าเฮาก็ได้ อ่ะ เด้อ หน่อมันน่ะ โอ้ มันหน่อขาว โอ้ ขาวเลย
สอง
สองพุ่นบ่ โอ้ อยู่เลิกแท้เนาะ
พุ่นดิ พุ่นดิ
อ่อนขนาดครับ
อันนี้ไม่เอานะคะ เอาหน่อนี้ ปกติจะได้ถือปีกมานะคะ มื้อนี้ไม่ได้ถือมา มีคือทุกคนจะ
อยู่รถนะ ไม่ได้เอามาครับ
ปลูกอยู่
หาหน่อยกัน อู้ แหนงใหญ่แต่ปลานี่ หน่อนี่ตุ๊ปุดีขนาด
โอ้ย
หมดคันครับ
นี่แม่นหน่อไม้เนาะ หมดคัน
หมดคัน หมดคันมันมาตอมหน่อไม้
อุ้ย โกนะ
โอ้ โกนี่ก็หมดคันทั้งเบิด มันเป็นน้ำจังเลย อู้ อ่อนแท้เนาะ
อ่อน ตาเต้าเพิ่นนะคะนี่
เบิ่งไงนี่ แบบนี้
โอ้ย คุณน่ะ ที่เต็มกระเทิงได้อันนี้
ฮาด นี่นะ ตัวเต่างามแท้
มันจะมีแต่หยอดนะ มันจะไปหักเอา ข้าง
อันนั้นก็ได้บ่
เป็นตะกร้า ได้อยู่บ่ นี่ ตุปุอยู่นี่
เบิ่ง เอ้ย หน่อนี่ เป็นหน่อเลยครับนี่ ใหญ่ยัง ยาวขนาด หมูยาวกว่ากระยัง ย่างกายไปไส นี่ เอาบาบนครับ โป่งแล้วนี่
มาเมื่อนั้นสั้นๆ เพิ่นตัดทิ้ง
มีฮอยลงบ่ เพิ่นตัด ตัดให้มันแตกใหม่ มันตัดก็แตกอยู่หรอวะ แต่มันก็
มันได้ยอดน้อยเนาะ
ได้ตื่มกันไปอยู่ หน่อไม้เฮาก็ได้หลายเติบอยู่ครับนี่
ว่าแล้วมีแวะ ดอนนี้ผัดแวะผัดได้อยู่
ได้อยู่
ขอข้างบน
ยอดบ่ค่อยใหญ่ก็แต่หลายอยู่
เพิ่นอ่อนๆ นี่แหละ
หน่อไม้ก็เป็นเนี่ย บ่หลายก็ดอก หาฝนอยู่ก่อน อาจจะเป็นอีกอยู่ดอก อาทิตย์หน้าฝนบ่มาบ่เนาะ
จังหวะ
โอ๊ด เบิ่งโกนี่ครับ บักใหญ่หนึ่ง ออกมาแล้วครับ
ได้หลายอันมื้อนี้
แม่นครับ
ผักหวาน ดอกกระเจียว ผักบ้าบน
หน่อไม้ หน่อไม้หุน หน่อไม้หุนก็ได้แกงหนึ่งอยู่ดอก แกงมันมักอยู่เนาะ
พอได้แกงใส่กันกับผักเลย
เอาออกมาเสิร์ฟถุงหมูมันเนี่ย อัน
ผักบ้าบนบ่
แม่นมันนะ เสื้อถุงมามันยังมีเอว ก็หมานเติบอยู่
แม่น ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้ คิดว่าสิมีได้แล้วก็ยังได้อยู่
แม่น เพราะว่ามาลำเก่าครับ มาลำเก่าหม่องนั้น หน่อไม้หุ้นกับหม่องนั้น
ผักบ้าบน
ผักบ้าบนนี่แหละครับ
แต่หน่อไม้หุ้นกะ เพิ่นก็เกิดใหม่อยู่นะคะ แต่เพิ่นก็รอฝน ดินแห้งโพดนะคะ เพราะว่าฝนกะห่างไปหลายอาทิตย์แหละ 2 อาทิตย์แล้วมั้ง
ครับ เนาะ เอามันมาอีกก็สิเป็นหน่อใหญ่ขึ้นมาอยู่ดอก
เป็นหน่อห้าม
หน่อห้ามขึ้นมาอยู่เนาะ
จ้ะ
ก็รอฝนนั่นแหละ แต่ผักบ้าบนนี่ก็พอได้เก็บอยู่เนาะ
พอได้กิน
มันก็แตกแหน่งขึ้นมาใหม่แน่
แม่น
เนาะ
ไป วันนี้เฮา ครับ เหาะเมือนะคะ
เหาะเมือครับ
ไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสาวผู้ไทยสิไปหาหยังอีกเนาะ
แม่น
ไป วันนี้
ไป กลับก่อนครับ ค่ะ สาวผู้ไทยกับบ่าวผู้ไทยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ